สวัสดีค่ะ วันนี้นุชมีรถสวยๆ มาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวที่หายากนะคะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบสามจดสิบสี่ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเนี่ยได้รถสวยๆ ไปใช้งาน ลูกค้ามีประวัติเครดิตออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยห้ามพลาดใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานผ่อนสบายๆ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้และที่สำคัญเลยไมล์ใช้งานน้อยมากๆนะคะใครที่สนใจหรือว่านะคะกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะสามารถสอบถามรายละเอียดคันนี้เข้ามาได้เลยนะคะด้านหลังสปอยเลอร์สวยๆไฟท้ายเดิมแบบนี้นะผ่อนเดือนละเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นไมล์ใช้งานน้อยถ้าอยากรู้ว่าไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวฝากชมคลิปนี้ให้จบเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็มีรถมาฝากสวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่นะคะมาอัปเดตกันอีกแล้วสำหรับตัวนี้นะคะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากแบรนด์ Toyota ของเขานั่นเองนะคะขึ้นชื่อเลยสำหรับรถที่ถึกทนนะคะดูแลรักษาง่ายต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสามจดสิบสี่ นะคะคันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะมาพร้อมไมล์ใช้งานเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลนะคะได้มาพร้อมชุดแต่งสวยๆรอบคันนะคะสายซิ่งหรือว่าวัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดกับคันนี้นะคะมาพร้อมชุดแต่งภายในตัวรถตกแต่งเป็นโทนสีดำเบาะหนังนะคะมาพร้อมหน้าจอให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสุดท็อปแล้วนะคะราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเลยลูกค้ามีประวัติเครดิตดีจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะสามารถแอดไลน์และขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้กันเลยในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้ได้กระจังหน้าโครเมียมนะสีโครเมียมสมบูรณ์เดิมโรงงานนะคะวันนี้มารีวิวให้เห็นก่อนปรับสภาพนะคะบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้กันเลยนะคะรถสวยการันตีโครงสร้างนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะสีเดิมรอบคันยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะสำหรับคันนี้กันชนด้านหน้าไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะมาพร้อมสเกิร์ตด้านหน้าแล้วเรียบร้อยและคันนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะในส่วนของตัวโคมไฟคันนี้นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยนะโคมไฟใส่กิ้งสภาพเดิมโรงงานนะคะรอยเหลี่ยมนะคะรอยเหลี่ยมยังคมชัดสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้สีเดิมสวยๆนะคะบอกเลยว่าไม่น่าพลาดสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน นะ Toyota Vios คันนี้นะคะตอบโจทย์เลยสำหรับวัยรุ่นกำลังสร้างตัวตอนนี้ รายได้อยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ออกคันนี้ฟรีดาวน์ศูนย์บาท ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นออกคนเดียวได้เลยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อจับจองกันเข้ามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยนะคะ บอกเลยว่านุชลงปุ๊บเนี่ยไม่พลาดนะคะ วันนี้น่าจะไปเร็วมากนะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะสำหรับคันนี้ได้เป็นแม็กแต่งสวยๆแบบนี้สีดำนะแม็กขอบ สิบห้า ยางตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวนุชเปลี่ยนยางให้นะคะ เดี๋ยวนุชเปลี่ยนยางให้เลยนะคันนี้นะคะ นี่ชุดแต่งสวยๆมาพร้อมแม็กแต่งแบบนี้นะคะ เท่ๆให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่าสเกิร์ตด้านข้างคันนี้นะคะ ติดตั้งเดิมโรงงานมาให้แล้วรอบคันสวยๆสีเดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมระบบปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ กระจกหน้าเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ เป็นกระจกเดิมติดฟิล์มมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ภาษีพรบคันนี้เดี๋ยวนุชต่อให้นะคะ ห้ามพลาดเลยกระจกรอบคันคันนี้ก็เป็นกระจกเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ รอบคันเลยเป็นกระจกเดิมจากโรงงานนะคะ และคันนี้ก็ได้มาพร้อมในส่วนของนะคะ สัญญาณกั้นขโมยให้ด้วยนะคะ ติดตั้งเดิมโรงงานให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้เราก็จะมีแต่งมาให้นะคะ เป็นสีโครเมียมเล็กน้อยนี่สวยๆเลยนะคะ ภายในตัวรถตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเย็บตะเข็บด้วยด้ายสีแดงสวยๆ เพื่อความดูเท่สปอร์ตมากนะคะสำหรับคันนี้ ลูกเล่นเครื่องเสียงคันนี้เป็นคลาสสิกเดิมโรงงานนะคะ เป็นของเดิมโรงงานมาพร้อมระบบแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ หัวเกียร์นะคะ ไม่มีร่องรอยการถลอก สภาพสวยๆนี่ชุดแต่งนะคะ แต่งรอบคันจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรมแต่งมาให้แล้วนะคะ เดิมจากเจ้าของเดิมเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของโครงสร้างค่ะ รอยน็อตทุกตัวสภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขน็อตเดิมโรงงานนะแผงประตูเดิมๆโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ อาจจะมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนุชเก็บให้นะ แผ่นเพจคันนี้นะคะ เดิมโรงงานเลยวันเดือนปีผลิตนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มนะคะ ทั้งหมด เสาบีด้านข้างนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขน็อตสภาพเดิมทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆนี่ใครกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผ่อนสบายมากๆ ผ่อนเดือนละเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน เบาะหนังสีดำเย็บตะเข็บด้วยด้ายสีแดง เบาะหนังนะคะ สภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ เหมือนเจ้าของนะคะ อาจจะทำการใส่เบาะมาให้นะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ พรมด้านล่างนะคะนี่นะคะก็เป็นพรมแต่งให้แล้วนะบอกเลยว่าสวยนะพร้อมใช้งานเลยภายในตัวรถกว้างขวางค่ะคันนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว เมคอาร์คนะคะรอยน็อตต่างๆนะคะเดิมโรงงานทั้งหมดเลยไม่มีร่องรอยการแกะไข นะคะแผงประตูด้านข้างสวยๆแบบนี้นะคะน่าใช้งานนะ นี่นะคะสีเดิมรอบคันสวยๆเลยนะคะมาดูกับด้านหลังกันต่อนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะเท่มากนะสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะแล้วก็มาพร้อมในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยสองจุดแบบนี้เลยนะคะในส่วนของไฟด้านล่างนะคะมีมาให้แล้วไฟทับทิมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้ได้กล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะอย่างที่แจ้งไปนะสวยๆเลยนี่นะคะ สีเดิมฝากระโปรงเดิมไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะรถของเราคัดเกรดมาทุกคันเลยนะคะไม่มีในส่วนของพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้อยู่หรือว่ารถหารถผ่อนสบายอยู่นะคะต้องคันนี้เลยนะคะสวยๆรีบติดต่อเข้ามานะคะอ่าภายในตัวรถนะคะไม่มีเก็บงานเพิ่มเติมนะคะวันนี้มารีวิวให้เห็นเนี่ยรถยังไม่ผ่านการเก็บงานนะคะลูกค้าจ๋าเพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะมารีวิวให้เห็นก่อนใครเลย นะรอยน็อตทุกตัวสภาพเดิมรอยเมคอาร์คมชัดเดิมๆโรงงาน นะแผงประตูด้านข้างนะคะเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการถลงถลอกกระจกนะคะทั้งรอบคันคันนี้กระจกเดิมโรงงานแน่นอนนะจ๊ะอ่ะเราไปดูกันต่อเลยในส่วนของด้านหน้า สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นที่ด้านข้างนะคะเปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีให้แล้วเรียบร้อยใช้งานได้ปกติ นะน็อตทุกตัวสภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขรถสวยการันตีโครงสร้างเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุชมารีวิวด้านหน้าให้เห็นกันบ้างนี่ภายในตัวรถ นะคะบอกเลยคันนี้นะคะได้เป็นออปชันเดิมทั้งหมดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหุ้มด้วยหนังสภาพเรียบเนียนไม่มีร่องรอยการถลอกเลยไมล์นะคะหนึ่งอ่าห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสามกิโลไมล์เดิมแท้โรงงานเลยนะสามารถตรวจเช็คศูนย์ได้นะคะไมล์เดิมๆนะคะลูกเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะคะได้เป็นคลาสสิกเดิมโรงงานนะคะเป็นแบบพลาสติกสีดำนะคะรอยในส่วนของตัวอักษรไม่มีร่องรอยการถลอกนะใช้งานได้ปกติแอร์คันนี้ระบบออโต้นะจ๊ะระบบออโต้ให้แล้วจ้าสวยๆเลยหัวเกียร์สวยๆแบบนี้นะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้นะคะคันนี้สวยๆใครที่กำลังมองหารถมือสองใช้งานนะนี่นะคะสภาพกริบมากนะจ๊ะสภาพเรียบเนียนสวยๆเดิมโรงงานเลยนะถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างดูแลรักษาดีมากๆสำหรับคันนี้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวนุชนะคะจะพาไปรับชมในส่วนห้องเก็บสัมภาระกันเล็กน้อยสำหรับคันนี้วันนี้จะมารีวิวให้เห็นก่อนปรับสภาพนะคะเดี๋ยวหลังจากปรับสภาพเสร็จเดี๋ยวนุชมารีวิวให้ดูเพิ่มเติมนะคันนี้ว่าจะสวยแจ่มขนาดไหนบ้างนะคะอ่ะเรามาดูกันด้านหลัง นี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ฝาท้ายเดิมโรงงานน็อตทุกตัวสภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะน็อตเดิมๆรอบคันนะคะคันนี้ไม่มีร่องรอยการชนหนักมาแน่นอน ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็กว้างขวางเก็บกระเป๋ากระเป๋าเดินทาง สี่ห้า ใบเลยนะคะ เก็บของได้จุกๆยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้ครบให้แล้วเรียบร้อยไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมาเป็นเครื่องเบนซินเดิมโรงงานด้วยนะคะอ่าใครสนใจคันนี้นะคะรีบจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยโตโยต้านะคะ Toyota Vios ตัวนี้นะคะ หนึ่งจุด ห้า จี ตัวหายากราคาสุดพิเศษเลยนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบสามจดสิบสี่ นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ ห้าพัน บาท ลูกค้าพนักงานบริษัทรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คันนี้ออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ วัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะ ห้ามพลาดคันนี้ค่ะ โห ขับนี่โคตรเท่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มากันต่อในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะเครื่อง วี วี ที ไอ เดิมแท้โรงงานสี่สูบแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่าฝุ่นเกาะเลยสภาพยังเรียบเนียนเดิมโรงงาน โครงสร้างนะคะ เดิมโรงงานรอยเมคอาร์ครอยน็อตต่างๆ อยู่ครบหมดเลย สติกเกอร์สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานยังอยู่ให้เห็นชัดๆนะคะสำหรับคันนี้ บอกเลยว่าโครงสร้างหลักเดิมแท้โรงงานมาทั้งหมดไม่ผ่านการไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะคันนี้การันตีโครงสร้างได้เลย ฝากระโปรงเดิมๆรอยน็อตทุกตัวสภาพเดิมนะคะ รอยกลมๆนะคะ รอยเมคอาร์คทุกจุดสภาพคมชัดเดิมโรงงานแบบนี้สติกเกอร์นะคะ เดิมโรงงานยังติดตั้งให้เห็นอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว G นะปี สองพันสิบสามจดสิบสี่ นะ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ามีประวัติเครดิตดีคันนี้ออกรถฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ เงินเดือนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทออกคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่มีในส่วนของคนค้ำเพิ่มเติมแน่นอน วัยรุ่นสร้างตัวหรือใครที่กำลังได้โบนัสเยอะๆนะคะ คันนี้ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้ามาใหม่นั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ